ซีรีส์ Boy Love เรื่องแรกของ Change 261 ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Change Original นะคะ ซึ่งก็เป็นการรวบรวมเอา 12 นักแสดงหน้าใหม่ที่เราได้ออดิชั่นมา แล้วก็ผ่านกระบวนการการทำงานมาอย่างเข้มข้นประมาณปีหนึ่งแล้วอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดกล้องกำลังถ่ายทำกันอยู่ แล้วก็จะได้ดูกันวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ
เห็นว่าการคัดเลือกนักแสดงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีความยากเหมือนกันใช่ไหม
เรียกว่ายากทุกขั้นตอนเลยค่ะ <laughs> ยากทุกขั้นตอน เพราะว่า Pit Babe เป็นนิยายออนไลน์ที่มีคนอ่านมาถึงวันนี้น่าจะประมาณ 800 กว่าล้านวิว ซึ่งแปลว่าได้รับความนิยมอย่างสูงมากนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วพี่ฉอดเองหรือทีม Change เอง ตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำ Boy Love แต่พอมาอ่านเรื่องนี้แล้วอ่ะมันสนุกมากจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่เป็นนิยายวายที่เราอยากทำก็เลยเลือกเรื่องนี้มา จากนั้นก็เป็นเรื่องของการค่อยๆ คัดเลือกนักแสดงทำออดิชั่นมา ก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ค่อนข้างเป็น miracle ที่เราก็ได้นักแสดงที่มา match กันพอดีกับตัวละครในนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็เร็วๆนี้ในจำนวน 800 ล้านวิวที่ได้อ่านกัน ก็คงจะอยากรู้อยากดูว่าเวลาที่ตัวละครแต่ละตัวปรากฏขึ้นมาบนจอแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะได้ดูกันแหละ
พี่ฉอดมันมัดใจตรงไหนถึงพี่ฉอดจะทำบทประพันธ์เรื่องนี้ขึ้นมาให้ได้
มันสนุกมากค่ะ คือว่าสนุกมากหมายความว่าเป็นนิยายวายเนาะแต่ว่าพี่อ่านแล้วอ่ะพี่จะรู้สึกว่ามันมีครบทุกรสมาก มันมีความตื่นเต้น มันมีความสนุกสนาน มันมีความเป็นแมน มันมีความเป็น boy love มันมีทุกอย่างครบมากจริงๆค่ะ
พี่ฉอดแต่เพราะว่ามันความสนุกมันอยู่ในรูปแบบของบทประพันธ์แต่ทีนี้พอเราต้องดึงตัวละครตัวนั้นออกมาให้มีชีวิตจริงๆมันกดดันไหมพี่ฉอด
ถ้าพูดถึงว่ามันไม่ได้ต่างจากงานอื่นๆที่เราทำมานะคะ มันก็กดดันทุกงานอยู่แล้ว เวลาที่เรานำเอาบทประพันธ์มาทำเป็นซีรีส์หรือเป็นละครเนี่ย มันมีความกดดันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่เรียกว่ากดดันดีกว่าเรียกว่าตื่นเต้นดีกว่าตื่นเต้นมากกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมานิดนึงตรงที่ว่าเราต้องลุยกับน้องๆที่เขาแบบใหม่มาก บางคนอาจจะเคยผ่านงานมาบ้างเล็กน้อย บางคนนี้ไม่เคยเลย แล้วก็ทีเดียว 12 คน ซึ่งก็โชคดีมากที่ได้พี่ปีเตอร์นพชัยนะคะ ซึ่งมารับกำกับให้กับเรื่องนี้ ซึ่งก็เป็นความอัศจรรย์ใจของพวกเราเหมือนกัน เพราะพี่ปีเตอร์ก็ไม่เคยทำซีรีส์วายเหมือนกันเนี่ยค่ะ
พี่ฉอดการที่พี่ปีเตอร์มามีส่วนร่วมมันจะช่วยยกระดับพวกเรื่องของการแสดงความลึกอะไรอย่างงี้ของซีรีส์วายที่มักจะโดนแบบครหายังไงไหมคะ
อ่ะพี่ตอบแล้วกัน
ค่ะพี่เอสตอบ
ได้เลย
ก็จริงๆต้องบอกว่าพี่ปีเตอร์เป็นผู้กำกับที่เป็นนักแสดงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการตีความการเตรียมตัวพี่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับการกำกับ แล้วก็สามารถแบบว่า สอนหรือเคลียร์หรือแม้กระทั่งมองทะลุถึงปัญหาของนักแสดงเวลาเข้าฉากว่าเขามีปัญหาอะไรเขาติดอะไรอยู่นั่นคือข้อดีอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกนะครับของคนที่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนส่วนในเรื่องของ ความเป็นมืออาชีพของการกำกับเนี่ยอันนี้พี่บอกเลยพี่สบายใจมากเพราะว่า Pit Babe The Series เป็นโปรเจกต์ที่ต้องบอกว่า Change 251นะครับ ลงทุนมากๆกับโปรเจกต์นี้ในเชิงของ production เพราะว่าตัวนิยายเองเนี่ยถูกเขียนไว้โลกของนิยาย มันยิ่งใหญ่มากจริงๆครับกับเรื่องนี้รวมไปถึงตัวต่างๆตัวละครต่างๆที่มี character ที่ชัดมากทั้ง12ตัวนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น12นักแสดงหน้าใหม่แต่มี1หน้าเก่าด้วยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น
เป็น13
13นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่ ถ้าเรื่องของ production ที่สบายใจมากที่ได้พี่ปีเตอร์ครับนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงรอดูได้เลยภาพสวยมากจริงๆแล้วก็ลงรายละเอียดการกำกับกับตัวละครอย่างวันก่อนเราจะเซอร์ไพรส์นิดหน่อยวันนี้มีน้ำจิ้มพอเห็นไปบ้างแล้วเกี่ยวกับความเป็น Pit Babe นะครับยังไง love scene มันต้องมีแน่ๆแต่แอบเซอร์ไพรส์กับ love scene ของผู้กำกับหนังแอคชั่น ก็จะมีความดุดันนิดนึงถึงขั้นต้องเบรกกันเลยทีเดียว
เป็น love scene action
เลิกชื่อ
มันมาก มันมาตั้งแต่หน้าประตูเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ต้องมี รอดู uncut แล้วกันนะ
พี่
ทางไอฉีอี
พี่เอครับกว่าจะได้มาถึงนักแสดง12คนนี้เขาผ่านกระบวนการกลั่นกรองมาพอสมควรเป็นไงคะยากน้อยมากน้อยขนาดไหน
โอ้ยากมาก ก็ จริงๆมันยากนะครับเวลาจะวาง cast แล้วก็ ด้วยความตั้งใจที่อยากได้ 12 นักแสดงหน้าใหม่ด้วยแล้วก็ตอนที่อ่าน Pit Babe มาตัวละครแต่ละตัวมี character ที่ชัดมากกับการที่เราต้องหาแบบคนที่เหมาะสมจริงๆแต่ก็มีการ จัดออดิชั่นไปเมื่อต้นปีนะครับเมื่อกุมภาพันธ์แล้วก็ได้น้องๆทั้ง12คนมาซึ่งวันนั้นเราก็แอบเห็นแล้วแหละว่า ใครน่าจะเหมาะกับอะไรแต่แบบภาพมันยังจางมันยังไม่ชัดนะครับจนวันหนึ่งที่เราเริ่มรู้จักกับน้องๆมากขึ้นผ่านรายการ Boy Journey นะครับ มันเลยทำให้เราเริ่มเห็นรู้จักตัวตนเขาแล้วไปจับ match กับ character ของตัวละครแล้วมันเป็นความโชคดีจริงๆที่ แต่ละคนได้รับบทของตัวเองแล้วมันเหมาะสมกับเขาจริงๆนะครับ ซึ่งสมมติยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบลุงอลัน ใครจะเหมาะสมเป็นลุงอลันได้เท่ากับสายลับ ใช่ไหม ยอมรับใช่ไหมครับ
ยอมรับ
ใช่ไหมครับหรือแบบหมาน้อยชาลีอย่างเงี้ยไอ้หน้าแบบแบ๊วแบ๊วอย่างเงี้ย แต่มันก็ฮอตนะ
เออเออเออ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่า สิ่งที่ทุ่มเทไป 2-3 เดือนนี้ ภายใต้ชุดแข่งไม่ธรรมดา
คือเมื่อกี้ถามบอกว่าคัดเลือกยากไหมคัดเลือกอะยากแล้วนะคะแต่ว่าการทำงานหลังจากคัดเลือกได้มาแล้วเนี่ยยากกว่า
โอ้
เพราะว่าเราเรียนกันทุกอย่างค่ะเรียนการแสดงเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียน ทุกอย่างในโลกนี้ถูกส่งตัวไปแบบทำงานกันอย่างหนักมากเกือบปีหนึ่งที่ผ่านมาที่เราทำงานกันเลย
ครับ
งั้นแสดงว่ามีกระบวนการที่หลอมพฤติกรรมของนักแสดงทั้งหมดเลย
ก็ค่อยๆคุยกันมาเรื่อยๆมั้งค่ะปรับทัศนคติกันมาเรื่อยๆแต่ว่าอันหนึ่งที่ต้องบอกว่าโชคดีมากๆค่ะก็คือเราได้น้องๆที่ เรียกว่านิสัยดีก็แล้วกันเนาะคือถ้าย้อนกลับไปที่เคยพูดถึงโปรเจกต์นี้กับน้องๆสื่อบางคนว่า ความตั้งใจลึกๆอันหนึ่งของพี่คืออยากสร้างบุคลากรใหม่ๆให้กับงานของพวกเราด้วยแล้วก็คนที่จะมาทำงานตรงนี้นอกเหนือไปจากว่าเก่งมีความสามารถแล้วพี่ก็อยากให้น้องๆเป็นน้องๆที่เป็นเด็กดีด้วยอะค่ะเพื่อที่ว่าจากวันนี้ไปเขาทำงานกับพวกเราแล้วเขาอาจจะถูกส่งต่อไปทำงานกับคนอื่นแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นที่รักของทุกคนหรือว่าไม่ไปทำความเดือดร้อนหรือไปเป็นภาระเป็นตัวถ่วงให้กับใครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนั้นนะคือสิ่งที่เราทำงานกันอย่างหนักมากในการที่เราจะต้องพยายามให้เขาเป็น12คนที่เก่งมีความสามารถแล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับวิชาชีพนี้ด้วย
อันนี้ feel เหมือนคุณแม่ สองคนเลยนะคะ
เป็นมัมมี่ตัวจริงแล้วตอนนี้
ที่จะต้องแบบว่าต้องลุ้นว่าลูกจะเติบโตยังไงต่อ
ก็วันนี้พี่บอกว่าพี่ลุ้นหนักกว่าลูกบวชอีก <laughs> เหมือนลูกบวชเลยลุ้นค่ะคืออย่างที่บอกเนอะพอเราตั้งใจแล้วเราอยู่กับเขามาแล้วเราก็ ดูแลกันทุกอย่าง
เมื่อกี้บนเวทีก็เห็นอยู่พี่ฉอดก็ลุ้นๆอยู่นะว่าเขาจะพูดอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ดูหน้าออกเหรอ
<laughs> ก็ดูหน้าชัดมาก
หน้าออก
จะคุมได้ไหม
แกจะพูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยคือรู้ค่ะว่าเขาทำได้คืออยู่กับเขามารู้แล้วแหละว่าความสามารถเขาหรือว่าเขาสามารถทำได้แหละแต่ว่าคนเป็นแม่เนี่ยมันลุ้นได้
เออ
พี่ฉอดการแข่งขันปีนี้สูงอยู่ไหมคะหมายถึงช่องต่างๆก็มีเหมือนกันอะไรช่องใหญ่
งั้น
พี่ว่าการแข่งขันสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีเนาะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของช่องทีวี หรือ
แพลตฟอร์ม
การทำละครการทำซีรีส์ต่างๆรวมทั้ง boy love หรือต่างๆด้วยคอนเสิร์ต showbiz คือทุกอย่างการแข่งขัน เพิ่มขึ้นทุกอย่างแต่พี่ว่าสนุกค่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า วงการมันคึกคักมันตื่นเต้นมันมีการแข่งขันที่ไหนก็ตามที่มีการแข่งขัน มันคือความสนุกในการทำงานถ้าเกิดสมมติว่าเราทำแล้วมันไม่มีคนมาแบบเอ้ยช่วยกันทำอย่างเงี้ยมันก็คงจะกร่อย
อ่ะพี่ฉอดงั้นน้องๆหน่อยครับแต่ละคู่แนะนำตัวอะไรยังไงกันเลยค่ะแต่ละคนเลยค่ะ
เชิญค่ะแนะนำแต่ละ
อ่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ได้ครับ
คู่แรกค่ะ
สวัสดีครับ ก็พาเวลนะครับ รับบทเป็นเป๊ปก็ ตื่นเต้นมาก เปิดกล้องกันมาแล้วก็รู้สึกกดดันไหมฮะ นิดหน่อย
นิดหน่อยครับนิดหน่อยเพราะว่าพี่ยังไม่กี่คิว
นิดหน่อยก็ ยังไม่กี่
พาเวลหนักช่วงนี้
ผมโดนมาแล้ว3คิวเต็มๆ ไม่มีเบรกเลย บ้านเพชรสุดยอดที่สุด เป็นไงบ้างน้องใหม่
สวัสดีครับภูนะครับรับบทเป็นชาลีครับ ก็เป็นไงบ้างใช่ไหม3 วัน
3 วันที่ผ่านมา
บอกเขาไปซิว่ากี่ซีน
3 วัน 52 ซีนครับ จุกมาก
เรียกได้ว่าเข้าปุ๊บเปลี่ยนชุดเข้าต่อเข้าต่อเข้าต่อ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ สายลับรับบทเป็นอลันครับ รอบคราวนี้รอบของพี่ละ
คิวต่อไป
ตัวเองละ
เรา spoil คิวต่อไปหน่อยได้ไหม
spoil เหรอ ไม่อยาก spoil เพราะว่ามันสำคัญ
สำคัญ
ซีนสำคัญ แต่ว่าไม่เยอะเท่า 52 ซีน
อันนั้นจุกจริงอ่ะคนต่อไป
คนต่อไป
สวัสดีครับคนครับรับบทเป็นเจฟครับซึ่งอยากจะบอกว่าคิวแรกนี่คือเจฟเลยนะ
ครับ
เจฟ day เลยคือ
ใช่วันแรก
วันแรกเปิดเลย
คิวคอนโดคิวคอนโด
คือ คนแรกเลยครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็
ประเดิมเลย
ประเดิมแล้วก็สนุกครับรู้สึกว่าทำงานกับร่วมกับพี่ปีเตอร์แล้วทุกคนว่า enjoy มากๆครับยังไงก็อยากให้คนช่วยกันติดตาม
คนต่อไป ใครดี คนหล่อไหมคนหล่อเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวมาครับ
เรียกถูกคนแล้วคุณพาเวล คุณเรียกคนหล่อนี่ผมต้องเดินมาเลย
ต้องเลยมาเลย
ต้องเดินมาเลย ก็สวัสดีครับไมเคิลนะครับ ก็รับบทน็อตนะครับ
สวัสดีครับท็อป 10 นะครับ รับบทโซนิก
คือเมื่อกี้เขาขิงกันเรื่องซีน อันนี้ 50 กว่าซีน
เราไม่อยากจะโม้เลย
อันนั้นกี่ซีนคุณอ่ะ10 กว่า
20 กว่า
ผมไม่อยากโม้ผมไม่อยากโม้
เรามีกี่ซีน
4
400
4 4
เฮ้ยแต่อาทิตย์หน้าเราจะแบบเราจะมีเยอะแล้ว
เราจะพังงาดเราจะพังงาดง้ำใช่แล้วครับผมบอกเลยว่าซีนอาจจะน้อยแต่ว่าหน้าตาผมมา 100% ครับ
โอเค เอาคนต่อไปดีกว่า
วนเข้าเรื่องเดิมตลอด เอาเวปิ้ง
สวัสดีครับ ผมปิงนะครับรับบทเป็นพีทครับ
พีทเวเวพีทมา
สวัสดีครับนายสุพนันท์ครับรับบทเป็นเวครับ
มีอะไรจะขิงบ้างไหมมีอะไรจะขิงบ้างไหม คู่เรา เป็นยังไงบ้าง
ก็ของผมก็ได้ออกกองมาแล้วครับ1 วันเต็มๆ ได้เรียนรู้ สนุกสนานครับ เล่นกับพี่นัทแล้วก็กับพาเวล
ของนัทยังไม่ได้แบบมีซีนเยอะมากครับ แต่ว่าซีนที่ออก ไปก็ค่อนข้างจะเป็นซีนที่แบบดราม่าอารมณ์เยอะๆนั้นก็มีแบบเข้ากับทางพี่ปิงแล้วก็พาเวล
ดราม่ามาก
นัทก็เป็นคนแอบรัก
คนแอบรักคนแอบรัก
เพื่อนสนิทที่คิดไม่ซื่อ
ใช่ น่าสงสารมากเลยชีวิตจริงก็น่าสงสาร
แบบนั้นเลย
แต่ถ้าพี่นัทไม่มีใครรักเดี๋ยวผมรักเองนะ
เฮ้ย
สบายใจแล้ว
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ต่อไป
คุณบริการกับคุณหนุ่มเกาหลี
ครับผม
หนุ่มเกาหลีกับหนุ่มญี่ปุ่น
สวัสดีครับกาฟิลพันพันนะครับรับบทเป็นเคนตะ
ครับสวัสดีครับเบลเลยครับรับบทเป็นคิมครับ คู่เราเหรอหมายถึงว่าถ้าขิงเรื่องซีนอะนะว่า อันเนี้ยเด็ดสุด ผมคิดว่าคนนี้เด็ดสุดเอาเลย
โอเคพูดมา
คือเขา มีไปแล้ว7คิวคนนี้มีไปแล้วกี่ซีนนะครับ
อ๋อ2คิวครับ
2คิว2ซีน
ไม่เป็น2คิวเป็น2คิวที่คิวละซีน
คิวละซีน
คิวละ1ซีน
ซีนนั้นคือ
อ๋อแอบมองเฉย แอบมอง
ไม่มี dialogue ด้วย
ไม่เพราะว่าเคนตะเนี่ยจะเป็นคนที่ไปต้องไปแอบดูเอฟตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็จะมีฉากที่แบบว่าต้องไปแอบแบบคอยติดตามเอฟรายงานให้คุณโทนี่
ไปตั้งแต่กี่โมงคะ
อันนี้หมายถึงกอง
ไปตั้งแต่กี่โมง
ไปตั้งแต่3 โมงครับได้ถ่ายประมาณ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
แล้ว3 ทุ่มนั้นซีนคือ
ยืนมองครับ ยืนมองถ่ายรูปครับ
ซึ่งคนนี้เขาเด็ดสุดแล้วถ้าขิงเรื่องซีน
ถ้าขิงเรื่องซีนผม น้อย
สุดที่สุดไม่น้อยสุดเดี๋ยวคุณมา
ไม่แต่คุณก็เยอะเหมือนกันนะ
ผมซีนคิวแรกคือเป็นซีนบูเลย
อ้าว
วันนั้นเป็นไงวันนั้นเป็นไง
วันนั้นก็ต่อยน้องพลาดไปหน่อยนะครับน้องก็
นี่มันซนเลยเนี่ย
ก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ทั้งคู่ เป็นการเรียนรู้นะครับ
ไม่แต่วันนั้นคุณบอกว่าเนี่ยมันไส้น้องอยู่ก็เลยต่อยพลาดไปหนึ่งยกหนึ่ง
คุณก็เอาความเล่นมาพูดจริง
นี่วางแผนมาแล้ว
ไม่แผนไม่แผนอันนี้มันแสดงถึงความแบบเต็มที่ในการแสดง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเต็มที่นะเราเล่นจริงเจ็บจริงตอนเฮ้ยไม่ spoil ดีกว่าอันนี้คือถึงกับว่าผมหน้าแดงเลยน้องแบบ
เขินนะดิ
เขินน้องเนี่ยอะไรเขินอะไรอ่ะชิวบูเฮ้ย ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม
กัดปะเนี่ย สุดๆต้องกัดปะเนี่ย
กัดสุดๆ
ตึง
สวัสดีครับลีครับรับบทเป็นดีนครับ ก็ จะบอกว่าเป็นคู่กัดมากกว่า แล้วก็ ถามว่าในซีนก็เจอกันบ่อยไหมไม่ค่อยบ่อย แต่ว่าเหมือนกับว่าพอเจอกันแล้วเกลียดขี้หน้ากันอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าพอมาแกล้งทีม X Hunter ของเราอะไรเงี้ยแล้วช่วยป้องกันพี่เบฟอะไรเงี้ย
หลา
ครับสวัสดีครับป๊อปครับรับบทวินเนอร์ครับ ก็จริงอยากขิงนะ
อันนี้กี่ซีน
52
52อ่ะอันนี้กี่ซีน
2ครับ
ผม1ครับผม เรียกว่า1วันถ้วน
ไม่แต่ทีนี้คุณมีไหม
เฮ้ยคุณมี
ผมก็มี1เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนเดิม
ครับผม
เราก็ตัวตึงไม่เบาเลย
นี่ก็เป็นตัวตึงสุดเลยก็ยังได้ครับ เรียกว่า
ตัวตลกไม่เหรอ
คุณพูดดีๆเดี๋ยวเจอกัน
โดนนะ
เบาได้เบา
คนอื่นสำนึกหมดแล้วคนนี้ยังไม่สำนึก
ไม่สำนึกเลย
อีกคนหนึ่งค่ะบอสโทนี่ค่ะไปด้วย
ใช่ใช่คุณโทนี่ครับ มาเลย spoil หน่อย spoil สักนิดนะครับ
ผมก็หนึ่งเหมือนกัน หนึ่งซีนหนึ่งวันเหมือนกันครับก็ ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นยังต้องหา character นะก็ โทนี่ก็จะเป็น big boss ครับแล้วก็เป็น big boss ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ใน Pit Babe แล้วก็เชื่อมโยงกับตัวละครทุกๆตัวอย่างที่เล่าให้ฟังพูดมากไปก็อาจจะดู spoil ไปนิดนึงแต่อยากให้รอดูครับว่าพอทุกๆครั้งที่ออกมา มันจะต้อง ว้าวุ่นเลยทั้งเรื่องว้าวุ่นเลยทั้งเรื่อง
บอกเขาไปสิว่าคือตอนแรกอะค่ะพี่เอสเขาอ่านบทไปหน่อยนึงแล้วเขาก็แบบว่าเขาก็รู้สึกว่าบทโทนี่มันไม่ค่อยเยอะอะช่วงแรกๆเขาอ่านแล้วเขาก็เลยเล่นก็ได้เพราะว่าบทมันนิดเดียวแต่พอตอนท้ายทำไมมันเยอะจังวะ
คือ
รวมตัว
คือตอนแรกอ่ะ บทมันค่อยๆเขียนไปแล้วก็พี่ก็อ่านไปประมาณ 4-5 ตอนมันก็ออกก็รู้แหละว่าเป็นตัวละครที่สำคัญแต่พี่ฉอดก็คุมบทอะเนาะพี่ก็ไม่ได้ดูแลเรื่องบทก็ ตอนนั้นก็กำลังหานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับมาเล่นแล้วก็มันยังไม่ได้ยังไม่ค่อยลงตัวเรื่องคิวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เวลามันก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วต้อง fitting แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคุยกันว่าก็อ่ะถ้างั้นก็ได้คิดในใจว่าแบบ ตอนนึงโผล่สองฉากอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าบทมันอยู่ข้างหลังเรื่องหมดเลย แน่นมาก
อยู่ท้าย
ครับก็ถามว่าตื่นเต้นไหมมันไม่เชิงตื่นเต้นนะครับเพราะว่าก็ทำงานยังอยู่ในกองถ่ายมาตลอดไม่เคยห่างหายจากกองถ่ายแต่ว่าสิ่งที่มันรู้สึกตื่นเต้นคือการที่เหมือนเรากลับมาแบบ restart อีกครั้งหนึ่งในการทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังไปพร้อมๆกันเพราะว่า หลังๆระยะหลังก็จะเป็นงานบริหารก็เป็นส่วนใหญ่ครับแต่สำหรับ Pit Babe เนี่ยคือไหนๆก็ต้องไปกองเองทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ดีแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับน้องๆทั้งสองคนเพราะว่า มันเหมือนกับ เราทำงานกับเขาอ่ะมันเหมือนย้อนกลับไปในวันที่เราเริ่มต้นเป็นนักแสดงเริ่มต้นทำงานเรายังไม่รู้จักอะไรเลยแล้วเราก็หวังว่าประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาเราพอจะเดาใจเขาออกว่าปัญหาของเขาคืออะไร ก็ช่วยแก้ไขกันไปก็หวังว่าน้องๆทั้ง 12 คน จะเป็นนักแสดงที่เราตกลงกันว่าเรากำลังจะสร้างพวกคุณเป็นนักแสดงที่เป็นมืออาชีพจริงๆให้คุณมีวิชาชีพที่แข็งแรงและเป็นบุคลากรที่ดีไม่เป็นภาระของใคร ก็ ฝากน้องๆ12คนด้วย
อีกหนึ่ง partner ที่สำคัญ
อ๋อครับมาพี่
ไม่เหลืออะไรให้ผมพูดแล้วมั้งสวัสดีครับ
กับเวอร์ชัน
สวัสดีครับ
หลวมตัวยังไงคะอาชีหลวมตัวยังไง
ไม่หลวมตัวเลยครับ
ครับเวอร์ชัน uncut ที่จะต้องรู้ได้ทางไอชีกันเดียว
คาดหวังครับไม่ได้หลวมตัวเลยครับรู้สึกว่าแบบอยากทำงานกับเชนอยู่แล้ว จริงๆต้องบอกว่ากับเชนน่ะเรามีผลงานหลากหลายของเชนอยู่แล้วเราก็พิสูจน์ทราบในระดับปรากฏการณ์ระดับประเทศมาก่อนสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมว่าปรากฏการณ์ที่เราคาดหวังมันใหญ่กว่าเดิมมันกลายเป็นการแบบความคาดหวังในระดับโลกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งตำนานในช่วงปลายปี
ไอซีก็จะพาพวกเราไปสู่
ตลาดโลก
ตลาดโลก
ก็สามารถดูได้พร้อมกันทุกประเทศทั่วโลกนะครับผม
ครับ
17 พฤศจิกายนนี้พร้อมกัน มีอะไรให้ผมเสริมอีกไหมเรื่อง Uncut Version เหมือนโดนเรียกเข้ามาเป็น Uncut Version ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ Uncut Version ไปถึงไหนแล้วครับพี่ฉอด
ก็ถึงขนาดที่ต้องเดินไปบอกพี่ปีเตอร์ว่าเบาๆหน่อยนะแล้วกัน
พี่ฉอดพี่ป๊อปปี้พี่เอช่วยเรื่องนี้นิดนึงค่ะ เรื่อง Omegaverse ที่มันเป็นจักรวาลซีรีส์วายที่คนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมันเป็นจุดเด่นอะไร
พี่ฉอดเลย
คือในมุมของความ Omegaverse อะค่ะก็จะมีกระแสเนาะที่อาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับอะไรเงี้ยค่ะ การทำบทเรื่องนี้เราได้ตัดสิ่งที่คนไม่เห็นด้วยออกไปอันนี้ละกันเนาะแต่ความ Omegaverse ยังอยู่ นะคะลักษณะพิเศษของตัวละครที่เขามีเช่นเบฟเป็นคนที่มี ประสาทสัมผัสอะไรทุกอย่างแบบไวมาก sense ทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะหรือชาลีที่เป็นคนที่แบบสามารถดูดพลังของคนอื่นมาได้เนี่ยอันนั้นเหล่านั้นยังอยู่แต่ว่าในส่วนที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้เอาตรงนั้นมาเป็นประเด็น
ผมขอเสริมแล้วกันครับผมว่าจริงๆเรื่อง production เราไว้วางใจในบ้านเชน2561อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าค่ายอื่นคือการที่เชนทำงานตอบโจทย์ตลาดได้เสมอแล้วทุกๆครั้งที่เชนมีการนำเสนองานมันเหนือความคาดหวังไปอีกเพราะฉะนั้นในประเด็นต่างๆเนี่ยเราไว้วางใจแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามชมว่าจริงๆเชน2561จะนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ออกไป
งั้นสบายใจได้ค่ะว่าไม่มีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบจะรู้สึกไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยดูแลเรียบร้อย
ให้ฝากเนาะได้ดูกันแล้ว 17 พฤศจิกายน
ก็ 17 พฤศจิกายนนี้นะคะ ได้ดูแน่นอน Pit Babe The Series นะคะ on air ดูสดทางช่องวัน 31 แล้วก็ uncut version และดูย้อนหลังที่ไอชี
ครับผมก็สำหรับสมาชิก VIP นะครับแน่นอน uncut version เต็มอิ่มจุกๆประสบการณ์เต็มอิ่มมากๆเมื่อกี้เห็นแค่ teaser เป็นน้ำจิ้มไปแล้วนะครับผมก็ได้นั่งคุยกับผู้กำกับพี่ปีเตอร์ด้วยเมื่อกี้เขาก็บอกว่าแบบติดตามชมได้ครับ uncut version ครับ ฝากด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป